พร้อมแล้วหนึ่ง
พร้อมแล้วครับพี่น้องครับพร้อมเตรียมพร้อมครับพี่น้องครับไป
สอง สาม
อือกำลังมากครับพี่น้อง
โอ้โหหางยาวมากครับ สวยงามครับนี่โอ้โหหางยาวมาก
งามแห้งตัวนี้ หางครับพี่น้องเลย
หางยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับผม้
โอ
สวยมาก ทีมงานเตียงนัดนะครับจากบ้านสง่างามตำบลเสด็จศักดิ์อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ
โอ้ตัวนี้นิ่งแห้งครับพี่น้องครับ
เป็นทีมเบ้า คร่ำวอดในสนามการแข่งขันว่าวห้วยราชนี้ทุกทุกปีนะครับ
อืมเบิ่งหางครับพี่น้อง
สวยงามมากครับ เอาว่าวขึ้นสู่ท้องฟ้าสัก สักระยะหนึ่งนะครับ
เออลุงแดงทำว่าวให้เดี๋ยวเอาเองมาใส่
อืมตัวนี้สวยงามแห้งครับพี่น้อง อืมหาง
เดี๋ยวให้ทีมคณะกรรมการนะครับพัก พักดื่มน้ำดื่มท่านะครับสักระยะหนึ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับ สัก สิบสิบสิบห้านาทีเนาะ
อืมดูหางครับพี่น้อง เออหางพี่น้องเลย
สำหรับการแข่งขันในรอบต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขัน ว่าวเอกพัฒนานะครับ น้องชาวว่าวนะครับ ครับ เรียกว่าวมาพร้อม
อืมคม โอ้ยหางยาวครับพี่น้องครับ เป็นร้อยเมตรเลยครับพี่น้องเลย อืม เปิดลงเรียบร้อยพี่น้อง